สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องกดหัวใจ คอมเมนต์ที่คลิป ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเวลามีดูดวง ไลฟ์ฟรีกันที่ ช่องทางนี้นะคะ เรามาดูดวงความรักนะคะของวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 67 กันค่ะ ดูวันอาทิตย์ก่อนนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดในวันอาทิตย์ ระวังวันนี้อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกับใคร หรือคนที่เข้ามาหลอกไม่จริงใจ ระวังเจอ call center นะคะ มาหลอกทำให้เสียเงินได้ คนคุยนะคะ คนคุยวันนี้อาจจะตัดสินใจเลิกกัน หรือถ้าไม่เลิกก็อาจจะมีถกเถียงมีทะเลาะกันนะคะ คนมีคู่ก็อาจจะ ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ระวัง อารมณ์เสียใส่กันนะ โดยเฉพาะถ้าคนมีประจำเดือนนี่ก็อาจจะรุนแรง ผู้หญิงต้องให้ระวัง นิดหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้ พร้อมมีลูกไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณพร้อมที่จะมีลูกกันได้นะคะคนคู่รักนะคะ ส่วนคนเลิกกันยังไม่คืนดี แล้วก็อาจจะต้องระวังอาจจะมีติดต่อมาแล้วมาทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ คนในวันนี้คนวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอันตรายเกี่ยวกับการถูกคนร้ายถูกข่มขืนให้ด้วยนะคะ ให้ระวัง คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์โสด เดินทางไปไหนอาจจะ มีคนมารักมาชอบได้นะคะ เดินทางท่องเที่ยว เดินทางไกล อาจจะเจอคนมีสี เจ้าหน้าที่กากีอะไรพวกนี้นะคะ มีชุดฟอร์มนะ คนคุยวันนี้อาจจะตัดสินใจเป็นแฟนกัน หรืออาจจะตัดสินใจไปพบกันไปเที่ยวกันนะคะ คนมีคู่นะคะ วันนี้อาจจะเดินทาง วางแผนที่จะไปซื้อของไปเที่ยว อะไรกันนะคะ หรือวางแผนซื้อรถยนต์มอเตอร์ไซค์ คนที่เลิกกันในวันนี้มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ วันนี้อาจจะทักทาย คนวันอังคาร คนโสดเดินทางไกลอาจจะได้เจอเนื้อคู่โดยเฉพาะเดินทางทางทะเลนะคะ หรือถ้ายังไม่เจอใครวันนี้ก็คือ วาดฝันว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะ อยากเจอคนที่แบบเนื้อคู่มากๆนะ คนคุยกันวันนี้อาจจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนัดเจอกันหรือตกลงเป็นแฟนกันในอีก ระยะเวลาหนึ่งถ้าทำตามกติกา เช่น ถ้าทำตัวดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะโอเคจะตกลงเป็นแฟนกันนะคะ คนมีคู่อาจจะวางแผนซื้อรถยนต์หรือเดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ หรือวางแผนที่จะแต่งงานในอนาคตกันนะคะ คนที่เลิกกันนะคะก็มีโอกาสคืนดีกันวันนี้อาจจะนัดเจอกันหรือมาหาติดต่อกันนะคะ มาวันพุธของคนโสด วันนี้อาจจะมีคนมาจีบแต่ระวังคนที่เป็นคนเจ้าชู้บางคนในวันนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องการที่มีคนมาทะเลาะเบาะแว้งระวัง คนจี้คนปล้นได้ด้วยต้องระวังนะคะในวันนี้ ของคน วันพุธนะคะส่วนคนคุย วันนี้ก็อาจจะมีคนมาจีบคุณเพิ่มอีกคนหนึ่ง อาจจะมีคนคุยเพิ่มนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าอยากจะคุยกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ หรือคนคุยของคุณอาจจะมี อารมณ์ฉุนเฉียวถกเถียงกับคุณได้ส่วนคนมีคู่ในวันนี้ก็อาจจะต้องระวัง คุณผู้ชายอาจจะอารมณ์ฉุนเฉียว หรือแค่ อยากจะเอาชนะ กลั่นแกล้งหยอกหยอกก็ได้นะคะส่วนคนเลิกกันวันนี้แฟนอาจจะติดต่อมาหรือบางคนอาจจะต้องระวังอาจจะมาทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ มีโอกาสคืนดีนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสคนโสดก็อาจจะ ถ้าอาจจะแบบมีปัญหาเยอะจุกจิกวุ่นวายอยากได้คน มาช่วยแก้ปัญหาอยากให้คนมาช่วยผ่อน ภาระอะไรต่างๆหรือบางคนที่เพิ่งเลิกกับใครมาโสดเนี่ยก็รู้สึกจะทุกข์ใจเครียดมากๆอยู่นะตอนนี้นะคะ คนคุย ก็ รู้สึกว่าคนที่คุยด้วยไม่ค่อยแฮปปี้หรืออาจจะจับได้ว่าคนคุยนั้นคุยหลายคนหรือว่าจับได้ว่าเขามีเมียแล้วนะคะ จับได้ว่าเขามีแฟนแล้ว คนมีคู่วันนี้อาจจะ เสียใจกับปัญหาที่ผ่านมานะคะหรืออาจจะทะเลาะกันเรื่อง ทำบ้านรก เก็บข้าวของไม่เป็นระเบียบ มีนิสัยที่แบบว่า ถอด เสื้อผ้าแล้วไม่เก็บเข้าที่อะไรแบบนี้นะคะอาจจะทะเลาะกันเรื่องงานบ้านหรือบางคนอาจจะพากันโยกย้าย สถานที่ย้ายห้องย้ายหอย้ายบ้านกันนะคะส่วนคนเลิกกันยังไม่คืนดีแล้วก็ต้องระวังอารมณ์ตัวเองด้วยว่าอาจจะเสียใจมากจน อยากทำร้ายตัวเองอะไรตรงนี้นะต้องระวังนะคนเลิกกัน คนต่อไปวันศุกร์คนวันศุกร์ในวันนี้นะคะ เดินทางไกลอาจจะเจอคนถูกใจนะคะ อาจจะเจอข้าราชการนะคะ ตำรวจอะไรพวกนี้นะมีโอกาส ได้ ปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันต่อไปนะคะส่วนคนคุยนั้นอาจจะตัดสินใจตกลงเป็นแฟนกันสักทีหนึ่งนะคะ ส่วนคนมีคู่วางแผนแต่งงานกันได้นะคะมีโอกาสคุยกันเรื่องแต่งงานกันได้นะคะ หรือวันนี้คุณอาจจะเป็นวันแต่งงานของคุณ คนที่เลิกกันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันค่ะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ คนโสดนั้นให้ระวังคนที่เข้ามาจะไม่จริงใจนะคะ คุยเล่นๆ หรือมาหลอกได้ให้ระวัง คนคุยก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่คุณคุยอยู่นั้นไม่จริงใจกับคุณเลย ไม่ตั้งใจคุณคุยกับคุณเลย นะคะ คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ดีพอ คุณอาจจะไม่อยากไปต่อ ส่วนคนมีคู่ นะคะ บางคนอาจจะได้รับซองทำบุญซึ่งไม่อยากได้นะคะ แล้วก็อาจจะได้พระได้อะไรมาในวันนี้ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณ ไม่ดีกับคุณเลย จริงใจกับคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนเลิกกันไม่คืนดีนะคะ เขายังไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ห่วงใยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค จบ ทำนายดวงความรักในวัน อาทิตย์นะคะ วันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ เพื่อรอดูไลฟ์สดกัน ขอบคุณค่ะ